ฮิคิโกะซังสาวสยองลากโหดฮิคิโกะซังคือหญิงสาวท่าทางน่ากลัวผมกระเซอะกระเซิงสวมชุดเดสสีขาวที่ขาดรุ่งดิ่งในมือลากกระสอบขนาดใหญ่ไปมาซึ่งเชื่อกันว่าในกระสอบที่เธอลากไปนั้นคือเด็กที่ชอบกันแกล้งเพื่อน โดยจะเดินลากกระสอบไปเรื่อยๆจนกว่าเด็กคนนั้นจะตายเชื่อกันว่าฮิคิโกะซังคือเด็กผู้หญิงที่โดนเพื่อนกันแกล้งจนตายหรือโดนกันแกล้งจนฆ่าตัวตายเรื่องเล่าจากผู้ที่เคยพบเจอกับฮิคิโกะซังเลื่อมีอยู่ว่ามีเด็กสาวสองคนเดินทางกลับบ้านพร้อมกัน โดยหนึ่งในนั้นเป็นคนที่ชอบแกล้งเพื่อนผู้หญิงในชั้นเรียนเป็นอย่างมากจนตอนนี้เพื่อนคนนั้นไม่มาเรียนได้เดือนกว่าแล้วส่วนอีกคนแม้จะไม่ได้ร่วมกันแกล้งเพื่อนแต่ก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือคนที่โดนแกล้งเลยระหว่างที่เดินทางกลับบ้านทั้งสองคนก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เมื่อผู้หญิงคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆทั้งสองคนก็จำได้ทันทีว่านี่คือเพื่อนที่ตนเคยกั่นแกล้งไว้เด็กผู้หญิงที่ชอบกั่นแกล้งจึงพูดจาถากถางออกไปเพื่อนอีกคนพยายามจะห้ามปามแต่คนที่ชอบแกล้งก็ไม่ฟังเธอจึงรีบเดินนำเพื่อนอคนนั้นไปเพราะหวังว่า เพื่อนจะเลิกกันแกล้งหญิงสาวคนนั้นแล้วรีบเดินตามตนมาแต่เด็กหญิงที่ชอบกันแกล้งก็ไม่ได้สนใจเธอยังคงพูดจาเยาะเย้ย,ยหญิงสาวคนนั้นต่อไปและขณะที่กำลังสนุกสนานกับการกันแกล้งอยู่นั้นจู่ๆหญิงสาวในชุดรุ่งริ่งก็เปิดปากกระสอบออกแล้วจับเด็กสาวคนนั้นยัดเข้าไปในกระสอบ เพื่อนที่ชอบกันแกลง้งร้องโวยวายลั่นแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่สนใจเมื่อจัดการปิดปากกระสอบเสร็จเรียบร้อยหญิงสาวคนนั้นก็ออกวิ่งไปด้วยความรวดเร็วเธอวิ่งไปเรื่อยๆโดยลากกระสอบที่มีเพื่อนคนนั้นไปด้วยเด็กสาวที่ชอบแกลง้ง ประมาณของเพื่อนจนเพื่อนตายโดยมีบาดแผลเต็มตัวไปหมดก่อนที่เธอจะตั้งสติได้และวิ่งหนีไปโดอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของตนกันแน่